นี่คือเวทีประชาธิปไตยคนรักประชาธิปไตยต้องการความยุติธรรม ให้เท่าเทียมกันในสังคมเมืองไทยในขณะนี้ ขอไว้อาลัยให้กับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่มาจากรัฐธรรมนูญโจรครับพี่น้อง ขอแสดงความไว้อาลัยให้กับองค์กรอิสระทั้งหลายที่ไม่มีความยุติธรรมในหัวใจ มันหมดสิ้นแล้วหรือยุความยุติธรรม ในประเทศไทยนี้มันไม่มีแล้วหรือ คนรักประชาธิปไตยเสียงส่วนใหญ่ยี่สิบล้านเสียงกกตปปชองค์กรอิสระทั้งหลายตุลาการคุณได้ยินเสียงคนรักประชาธิปไตยยี่สิบล้านเสียงหรือไม่ส่งเสียงทักทายหน่อยพี่น้อง คอยแต่จะจับจ้องคนเสื้อแดงคอยแต่ประนามว่าคนรักประชาธิปไตยไม่มีหัวใจ อีกแล้ว จ้องอยากจะให้เป็นผู้ก่อการร้ายอย่างเดียว ดูกบฏกปปสของนายสุเทพเทือกสุบรรณ เสียงเพียงน้อยนิดคุณไม่เห็นคุณค่ายี่สิบล้านเสียงเลยคุณเอาแต่ปกป้อง เพราะฉะนั้นวันนี้ภาคตะวันออกที่เป็นเจ้าภาพอยู่ในขณะนี้สื่อสารไปยังม็อบกปปสองค์กรอิสระทั้งหลายว่านี่กูคนไทยเหมือนกันใช่ไหมพี่น้องส่งเสียงไปทักทายองค์กรอิสระทั้งหลาย ไม่ใช่มัวแต่จะกดดันให้รัฐบาลลาออกผมว่าองค์กรอิสระทั้งหลายนี่ลาออกไปซะดีกว่าใช่ไหมพี่น้อง ลาออกไปซะ นายกคนกลางเราไม่ต้องการใช่ไหม เราต้องการรัฐบาลนายกรัฐมนตรีที่มาจากเสียงประชาชนเท่านั้นใช่ไหม นายกคนกลางไม่ต้องการ เร็วๆนี้ เราอยากจะให้มีการเลือกตั้ง อย่างโดยเร็ว อย่าให้เป็นอำนาจของรัฐบาลรักษาการเลยกกต.ถ้าคุณไม่ทำหน้าที่ลาออกไปซะไขก๊อกออกไปซะกกต.อย่ามาขวาง เพราะฉะนั้นวันนี้เวทีของภาคตะวันออก จะส่งสารถึงพี่น้องคนรักประชาธิปไตย ทั่ว กรุงเทพ ทั่วภาคกลาง ทั่วกรุงเทพปริมณฑลทั่วภาคตะวันตกภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้แล้วก็โดยรวมประเทศไทยนี้ต้องเป็นของคนรักประชาธิปไตยเท่านั้นพี่น้อง วันนี้ปกติแล้วในช่วงนี้นะครับเราจะเป็นหน้าที่ของ แกนนำผู้ประสานงานจากภาคตะวันออกแต่เนื่องจากว่าขบวนยังเดินทางมากันยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นกิจกรรมบนเวทีแห่งนี้นะฮะเรารอแกนนำผู้ประสานงานของภาคตะวันออกวันนี้ขอขอบพระคุณนะครับผู้ประสานงานภาคตะวันออกนำทีมโดยคุณจุลีพรสินทุไพรคุณชาญยุทธเฮงตระกูลและคณะขอแสดงความขอบคุณในโอกาสนี้ครับพี่น้องครับ ขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัย ให้กับพี่น้องมวลชนคนรักประชาธิปไตยได้เคลื่อนขบวนเข้ามานะครับด้วยความปลอดภัยเพราะฉะนั้นขอขอบพระคุณทุกๆโอกาสที่นปชแดงทั้งแผ่นดินได้มีโอกาสมารวมพลังณสถานที่แห่งนี้เราจะเคลื่อนพลคนประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตยส่งสารนี้ไปถึงฝ่ายเผด็จการใช่ไหมว่า ประชาธิปไตยจะต้องเกิดขึ้นอย่างโดยเร็วที่สุดครับพี่น้องส่งเสียงอีกครั้งเสียงอันทรงพลังนปชแดงทั้งแผ่นดินโดยรวมของเขาตะโลพัทยาแห่งนี้ส่งเสียงกันอีกครั้ง เอาละครับลำดับต่อจากนี้ไป อย่างที่เรียนให้พี่น้องได้รับทราบว่ามีพี่ชายร่วมอุดมการณ์อีกท่านหนึ่ง ซึ่งได้รับการกระทำถึงขั้นเอาชีวิต อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี แต่ ด้วยเดชะบุญ อำนาจบุญบารมี ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ปกป้องให้เขาพ้นเพศพ้นภัยจากฝ่ายเผด็จการวันนี้ดีวันดีคืนแล้วร่างกายอยากจะมาทักทายให้กำลังใจกับพี่น้องและก็ขอ กำลังใจจากพี่น้องให้เดินหน้าร่วมอุดมการณ์กันต่อไปถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังต้อนรับชมรมคนรักอุดรนำทีมโดยคุณ ขวัญชัยไพรพนาครับพี่น้องเสียงปรบมือให้กำลังใจในโอกาสนี้ให้กับคุณขวัญชัยไพรพนานี่คือนักสู้ฝ่ายประชาธิปไตยที่จะเขย่าถึงอำนาจเผด็จการว่าหยุดได้แล้ว เชิญครับ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรักประชาธิปไตย พี่น้องประชาชนคนไทยหัวใจสีแดงผู้เป็นเจ้าของประเทศที่เคารพ วันนี้ต้องขอออกมาพบกับพี่น้องก่อนแกนนำคนอื่นเพราะว่าสุขภาพร่างกายผมยังไม่พร้อม แต่ใจมันเกินไปแล้วต้องมาครับ ผมไม่อยาก นั่งอยู่บ้านแล้วดูพี่น้องมาเสียสละกันตรงนี้ ขอร่วมรบกับพี่น้องด้วยนะครับ แขนผมยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ แต่ด้วยความรักและความผูกพันกับคนเสื้อแดง และแกนนำทุกคนวันนี้ ห่วงใยห่วงหาอาทร ทำให้ลูกผู้ชายอย่างผมอดน้ำตาไหลไม่ได้ครับพี่น้องครับ ไม่ได้อ่อนแอนะพี่น้องแต่มันตื้นตันใจครับ เราไม่ใช่ญาติพี่น้องกันก็เหมือนพี่น้องกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอยืนยันกับพี่น้องทุกคนพี่น้องเสื้อแดงทั่วประเทศขอให้ออกมารวมตัวกันรวมพลังกันเพื่อความยิ่งใหญ่ของประชาชนครับ เราไม่ต้องการเอาชนะค้าคานใครแต่เราต้องการความยุติธรรมความเสมอภาค เราไม่ต้องการอยู่ภายใต้อุ้งหมาดของกลุ่มโจรกลุ่มนี้ที่ต้องการจะปล้นประชาธิปไตยจากประชาชนใช่ไหมพี่น้อง ไอ้พวกพวกนี้มันสมหัวกันอยู่เพื่อที่จะปล้นประชาธิปไตยไปจากประชาชน แล้วเราจะปล่อยให้นายกรัฐมนตรีที่เราเลือกมากับมือคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้านทานอยู่คนเดียวได้อย่างไรเราประชาชนคนไทยทั้งประเทศต้องออกมายืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรปกป้องประชาธิปไตยไว้ด้วยใช่ไหมพี่น้อง เรียกร้องความยุติธรรมกลับคืนมาสู่สังคมไทยให้เร็วที่สุด เราจะไม่อยู่ภายใต้ความอยุติธรรมจากกลุ่มโจรกลุ่มนี้ เปิดหน้าเปิดตามาแต่ละตัวมันก็พวกเดียวกันไกปีสี่เก้านั่นแหละครับพี่น้อง ใช่ไหมพี่น้อง โดยเฉพาะองค์กรอิสระมันไม่มีค่าไม่มีราคาอะไรอีกแล้ว วันนี้ผมขอพูดถึงกองทัพบกสักนิดนะครับและผมมีสิทธิ์ที่จะพูดเพราะผมเป็นผู้ถูกกระทำ ผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพบกโปรดแสดงความรับผิดชอบกันบ้าง ปล่อยให้กำลังพลในกองทัพเอาปืนสงครามปืนอาก้า มาเข็นฆ่าผมเกือบร้อยนัดเนี่ยยังจะมีหน้ามีตามาด่าคนนั้นด่า พวกท่านเป็นนายทหารอย่างไงครับยศพลเอกถอดเครื่องแบบออกไปสิใจมึงเหลือแค่มดแดงนั่นแหละ ใจพวกมึงเนี่ยถ้าถอดเสื้อผ้าแล้วไม่มีเครื่องแบบแล้วมึงใจปลาซิวทั้งนั้นแหละพวกมึงอะ ไอ้พวกกูนี่ประชาชนมือเปล่านี่คือใจราชสีห์เว้ย ไอ้พวกแมวไอ้พวกขี้ขี้ขโมยไอ้พวกที่เป็นหมารอบกัดเอาอาวุธสงครามปืนอาก้ากระสุนทะลวงเกราะเลยนะครับกระสุนเจาะเกราะไปยิงผมที่บ้านที่อุดรธานีเกือบร้อยนัดแต่เวรกรรมก็มีจริงครับมันถูกจับหมดแล้วไอ้พวกนั้นน่ะ รอดูความยุติธรรมนะครับก็พึ่งศาลสถิตยุติธรรมเพราะตำรวจภูธรภาคสี่เขาทำงานกันด้วยความรอบคอบ เพราะฉะนั้นรอวันเวลาขึ้นศาลแล้วจะได้รู้ว่าไอ้คนเหล่านี้มันไปวางแผนฆ่าผมตั้งแต่กี่วันก่อนล่วงหน้า เหตุการณ์ต่างๆนั้นมันชัดเจนมากครับไอ้คนที่ยิงคนแรกไอ้อสทหารพรานมารับสารภาพตั้งแต่วันแรก แล้วตำรวจไปจับได้ถึงนราธิวาสเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องมาปฏิเสธ ทีอย่างนี้ทำไมไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพ ทำไมไม่ออกมาพูดมาแสดงความรับผิดชอบ แต่พอมีป้ายไปขึ้นอยู่บนสะพานลอยหน่อยโอ๊ยเอาเป็นเอาตาย พอมีประกาศสปปล้านนาหน่อยจะเอาเป็นเอาตายบ้าไปใหญ่แล้ว ประชาชนกินข้าวนะเว้ย ไม่ได้กินแกลบ ทำลายทำลายคนอย่างขวัญชัยไพรพนาซึ่งไม่มีอาวุธ ต่อสู้มาด้วยความเสียสละด้วยอุดมการณ์ ทำให้ผมต้องไปนอนอยู่ในโรงพยาบาลสองเดือนเนี่ยพี่น้องคิดดูสิครับมันทรมานแค่ไหน จากคนที่ชอบทำงานต้องไปนอนบนเตียง ต้องมีคนมาดูแลเอาใจใส่คอยป้อนข้าวป้อนน้ำเนี่ยมันทรมานครับแล้วยิ่งเห็นพี่น้องประชาชนออกมาต่อสู้กัน ผมยิ่งปวดร้าวหัวใจครับ และบอกพี่น้องเสื้อแดงทั่วประเทศ วันนี้ที่มีภาพลงไทยรัฐหน้าหนึ่งนั้นขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าผมมากราบขอโทษประธานอดีตประธานนปช อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ไปแล้วในสิ่งที่ผมเคยให้ให้สัมภาษณ์พาดพิง กล่าวพาดพิงถึงอาจารย์ธิดา ผมลูกผู้ชายครับ เพราะฉะนั้นคำว่าแดงอุดรธานีหรือแดงอีสานกับนปชไม่มีความขัดแย้งกันใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องเชื่อเลยครับ ไม่มีความขัดแย้ง เราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันต่อไปนี้ ผมประกาศแทนพี่น้องเสื้อแดงอีสานยี่สิบจังหวัดในนามชมรมคนรักภาคอีสานยี่สิบจังหวัดว่า ผมและคณะของผมนั้นจะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับตู่จตุพรเต้นณัฐวุฒิและนปชทุกคนด้วยความจริงใจครับเราจะเดินไปด้วยกันใช่ไหมพี่น้อง เราจะสู้ร่วมกันใช่ไหมพี่น้อง ถ้าจะสู้ร่วมกันยกมือเลยนะครับพี่น้อง แล้ววันนี้ผมดีใจนะครับผมเห็นนักต่อสู้รุ่นใหม่ๆขึ้นมากันหลายคน ที่จะขึ้นมาเดินตามแนวทางของสามเกลอความจริงวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วีระมุสิกพงศ์ จตุพรพรหมพันธ์ณัฐวุฒิใสยเกื้อโดยเฉพาะวันนี้คือลูกใหม่ที่เรากำลังจับตามองนั่นคือชัดทีโอทีใช่ไหมพี่น้อง นี่ก็เป็นน้องที่น่ารักครับและก็ตามด้วยมะกอกดำเอ่ยพันศักดิ์เอ่ยพวกนี้จะเป็น แกนนำรุ่นต่อไปนะครับที่จะทำให้ประชาธิปไตยของเราเต็มใบ และเรามีเสรีภาพอย่างแท้จริงนะครับขอให้พี่น้องประคับประคองกันไป ลด ลดทิฐิกันนะครับลดอคติต่อกัน ลดอัตราตัวเองซะเรามาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเราจะชนะในที่สุดนะครับ ความรักความสามัคคีของพวกเราเท่านั้นที่จะทำให้กลุ่มโจรกบฏมันจะต้องแพ้เราอย่างราบคาบ เราอย่าแตกแยกกันนะครับพี่น้องรับปากได้ไหมพี่น้อง ขวัญชัยเกือบตายแล้วขอพี่น้องสักครั้งได้ไหมครับ พี่น้องเสื้อแดงทั่วประเทศรักกันได้ไหม เพื่อมาต่อกรกับอำนาจเถื่อนอำนาจนอกระบบซึ่งมันสุมหัวกันที่จะปล้นพวกเราอยู่เนี่ยเราจะยอมอยู่ใต้อุ้งเท้ามันต่อไปทำไมล่ะครับออกมาหลอมรวมพลังกันเดินไปด้วยกันนะครับพี่น้องครับพร้อมไหมพี่น้อง สู้ไหม ถ้าสู้แล้วพี่น้องต้องพร้อมใจกันนะครับพี่น้องเสื้อแดงทั่วประเทศทุกกลุ่ม ออกมาเดินไปกับนปชแดงทั้งแผ่นดิน วันนี้ท่านจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช และณัฐวุฒิใสยเกื้อเลขานุการนปชเอาอย่างไงแดงอีสานยี่สิบจังหวัดพร้อมจะเดินไปด้วยทุกหนแห่งครับ ขอบพระคุณพี่น้องจริงๆนะครับผมยังเจ็บป่วยอยู่ วันนี้ก็ได้รับความเมตตากรุณาจากศาลนะครับคดีก่อการร้ายผมต้องขึ้นศาลแต่ตอนนี้ทางศาลก็เมตตาให้เลื่อนไปก่อนเพราะฉะนั้นต้องกราบขอบพระคุณศาลผู้มีความยุติธรรมในหัวใจ ที่เปิดโอกาสให้ผมได้เลื่อนการขึ้นศาลในคดีก่อการร้าย ส่วนไอ้กปปสนั้นมันอ้างว่ามันไม่ไปขึ้นศาลอ้างว่าติดภารกิจก็ ภารกิจที่จะทำลายประเทศชาติบ้านเมืองก็ปล่อยมันครับเราไม่เอาเยี่ยงอย่างแบบนั้น คนเลวเราอย่าไปทำเลวอย่างเขานะครับพี่น้องครับ เรารู้ว่ามันคือขี้เราอย่าไปยุ่งกับมันมันคือขี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไปยังสุเทพเทือกสุบรรณด้วยวันนี้ต้องดูแล กาดของตัวเองด้วยตอนนี้ออกมาแฉกันเลอะเทอะหมดแล้วครับกาดโดนอมเบี้ยลงไม่เลี้ยงกันเยอะแยะไปหมด ภายในขบวนการชุมนุมของพวกมันเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วมาอ้างว่าเป็นม็อบที่มีความสงบสันติสันติพ่อมึงไง ครับพี่น้องครับผมคงอยู่ได้ไม่นานหรอกครับเพราะว่าแขนผมยังไม่สะดวกครับเพราะว่ามันจะมีเหล็กอยู่นะฮะยังปวดแขนอยู่นะครับขาผมก็ต้องต้องค่อยๆประคองนะครับแต่บอกพี่น้องประชาชนอย่างนี้ว่าใจมันเกินร้อยครับสุขภาพร่างกายไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ใจมันเกินร้อยครับยังไงพร้อมจะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องประชาชนนะครับ ขอบพระคุณครับพี่น้องครับขอให้สู้ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ขอเสียงแห่งกำลังใจให้กับลูกผู้ชายหัวใจประชาธิปไตยที่ชื่อขวัญชัยไพรพนาจากชมรมคนรักอุดรเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะครับให้กำลังใจกันในขณะนี้ก็ขอให้พี่ชายที่น่ารักหายวันหายคืนหายวันหายคืนเพื่อมาต่อสู้กับอำนาจเผด็จการที่ยังคลุมเครืออยู่ในประเทศไทยในขณะนี้เสียงแห่งกำลังใจให้กับคุณขวัญชัยไพรพนาดังๆอีกครั้งครับพี่น้องที่เคารพครับ โดยหัวจิตหัวใจอดรนทนไม่ไหวต้องมาพบกับพี่น้องนี่คือหัวใจลูกผู้ชายที่ชื่อขวัญชัยไพรพนานะครับลำดับต่อจากนี้ไปนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนื่องจากว่าทางเจ้าภาพมีกิจกรรมที่รอรับ นี่คือ หัวใจของคนรักประชาธิปไตย